มาจ้า หัวแต่แล้วเวียกแล้วงานเนาะค่ะพี่น้อง มาลงกันต่อเลยค่ะ เก็บห้องโซนมุมเสื้อผ้าอีกแล้วเนาะจ้า ขอความกรุณาคนที่แบบว่าคอมเมนต์อะไรในคลิปฉันด้วยนะหญิงนะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงฉันน่ะ ถ้าบ่ฮู้เก็บปากไว้แดกข้าว หรือว่าใช้สมองก่อนที่จะคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าบ่ให้เลี้ยงสัตว์กูจะเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นมาได้จั่งใดจ้า หรือว่าถ้าหม่องนี้บ่ให้เลี้ยงก็มีหม่องอื่นเยอะแยะที่จะต้อนรับฉันจ้า เขาสิเช่าบ้านเป็นหลังใหญ่ๆ ฉันก็เช่าได้ แต่ว่าฉันบ่เช่านะคะ ฉันสะดวกแล้วก็สบายใจตรงนี้ คนบางคนน่ะอยากแสดงความคิดเห็นเอาความโง่ของเจ้าของมาให้คนอื่นฮู้เนาะจ้า ก่อนหน้านั้นฉันก็เบิ่งลาดเลาเบิ่งอีหยังแล้วค่ะ ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ถ้าบ่มีคนอาศัยอยู่หรือว่าอยู่ห้องเป็นประจำ ฉันก็สิบ่เอาสัตว์เลี้ยงของฉันไปไว้หน้าประตูห้องฉันเด็ดขาดค่ะ เพราะปกติฉันก็ไว้อยู่หน้าระเบียงอยู่แล้ว หลังระเบียงหลังห้องฉันเนาะจ้า แต่ด้วยความที่แบบว่าฉันไว้ใจคนมากเกินไปไง ต่อหน้ามันก็อีกอย่างหนึ่ง ลับหลังมันก็อีกอย่างหนึ่งไง เพราะฉะนั้นเวลาจะคอมเมนต์อีหยังคิดก่อนที่จะคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง เพราะถ้าคุณคอมเมนต์แล้วฉันก็กล้าที่จะมาตอบคือกันจ้า แน่นอนว่าออกแบบหอมาบ่ได้ให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง แต่ว่าถ้าเขาบ่ให้เลี้ยงกูจะเอาขึ้นมาได้จั่งใดคะ ถืกบ่ คอมเมนต์ใช้คำเว้าบ่เหมาะสม เฮาก็กล้าที่จะตอบกลับ แล้วรู้บ่ว่าการที่เธอคอมเมนต์แบบนี้ ลักษณะแบบนี้มันไปพาดพิงหรือว่าไปกระทบ